ดูแลตัวเองดีๆนะครับ แล้วก็ Happy New Year ต้องขอโทษเธอจริงๆนะที่ไม่ได้ตามไปดูแลเธอคงอยู่กับเขาในคืนที่เขาดาวส่วนฉันก็คงต้องเหงาในวันที่เราของเรา
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง God Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา ฟาร์มตังจาก 1,600 ไปถึง 100,000 นะครับ EP แรกนะครับ มันมีหลาย EP นะครับ EP นี้แบตผมเหลือน้อยนะครับ ฟาร์มได้แค่ นิดเดียวนะครับ เอาเล่นได้แค่หนึ่งตานั่นแหละครับ แบต ผม จบปุ๊บน่าจะเหลืออยู่12นะครับ เดี๋ยวผมเล่นตานี้จบ เดี๋ยว ผมจะไปชาร์จแบตแล้วเจอกันตอนบ่าย 3นะครับ ผมจะแจกตัว เดี๋ยวผมไปลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวเล่นอันนี้ไหมไม่ดีกว่า ไปเล่นด่านใหม่กันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นสไตล์ของผมเลยแล้วกันนะ เดินไปเดินไป ใครเทรดมาวะ โอ้ เอาจะนั่งโต๊ะทำไม เดินไปนะครับ เดี๋ยวรอน้องก่อนนะครับ น้องมันมาช้านะครับ สงสัยมานั่งเออลืออยู่ เดี๋ยวผม ขอโทษกับเสียงพัดลมด้วยนะครับ เสียงพัดลมมา น้องมันมาแล้วครับ เข้าเลยนะครับ ไปกันเลย คลิปนี้จะตัดต่อแค่นิดเดียวนะครับ นอกนั้นไม่ตัดต่อ มั้ง โอเคครับ วันนี้ผมจะมาเล่นด่าน 400 นะครับ ด่าน 600 ผมไม่ไหวนะครับ โอ้โห เดี๋ยวด่าน 400 ใครที่เพิ่งเล่น ใครอยากได้ตัวนะครับ ผมจะไลฟ์แจกตัวตอน 3 โมงไม่ก็ 4 โมงนะครับ รีบมานะครับ จำนวนจำกัดแบบสุ่มนะครับ เดี๋ยวน้อง หรือใครอยาก แจกของอะไรให้ผมก็ให้ได้นะครับ เดี๋ยว ใครอยากเล่น ใครมีสูตรไหนบอกผมด้วยนะครับ หรือจะแจกตัวให้ผมก็ได้ โดเนทให้ผมก็ไอดีนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้ตัวมันหลุดก่อน เดี๋ยววางตัวเงินไว้ก่อนนะครับ รอตังค์ครบก่อน 300,000 ไอ้300นะครับ เดี๋ยวตัวหลุดเดี๋ยวผมจะใช้เอวในการสังหารมันก่อนนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะ รอไปกันก่อนนะครับ เดี๋ยว ผมจะ รอ ค่าขี้เกียจรอผมก็จะตัด คลิปนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีอะไรดีๆไหมหรือว่าพอหลุดไหม นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปเว็บ40เลยนะครับ เดี๋ยว ผมทำอะไรเสร็จก่อน เดี๋ยวตัดเลยนะครับ เดี๋ยวรอก่อน เริ่มไม่ต้องไม่ได้ดมไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวผมจะตัดคลิปหน่อยเดียวนะครับไม่ตัดเยอะนะครับ เล่นได้แค่1ตาเท่านั้นนะครับ
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. I tried so hard, I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. I tried so hard, I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far. In the end.
ใกล้จะจบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเพลงเพลินๆจนจบนะครับ เจอกัน3 โมงนะครับ ไปกันเลย โอเคครับใกล้จะจบด่านแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะ นั่งรอจนกว่าจะจบด่านนะครับ โอเคครับด่าน50แล้วนะครับเดี๋ยวรอบอสเอ็นรอบอสไอจีเหลี่ยมมาก่อนครับ จุด วางหมอเล่นๆไปกันก่อนนะครับ โอ้ตัวฝั่งนี้หมดแล้วนี่ครับน้องชายผมเฮ้ยจีเหลี่ยม บอสจีเหลี่ยม 3.0 มาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็แตกแล้วแตกไปโอเคครับจบแล้วครับได้มา880 บาท โอเคนะครับแบตผมเหลือ12นะครับ โอเค เดี๋ยวจากนี้ ใครอยากร้านไหนอยากให้ผม รีวิวร้านให้นะครับส่งมาก็ได้เลยนะครับ ในอันนั้นผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ มีแค่นี้แหละครับ EP แรกนะครับ เอาไว้ EP หน้าเดี๋ยวผมจะทำต่อนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน